สวัสดีพี่น้องปองปาย พบกับช่องบ่าวนัดคนไทยบ้าน Channel วันนี้วันที่ สิบเอ็ด พี่น้อง แสดงอยู่เขตหนองแขม ติดกับถนนเพชรเกษมพี่น้อง ขี่มาตามถนนเพชรเกษมก็จะเห็นเลยพี่น้อง
บอกมาบ่ได้รับผิดชอบที่ผู้บอกเขามา
นี่รถครัวพี่น้อง ตอนนี้แดนเซอร์ ก็เริ่มเตรียมตัวอาบน้ำบ้างแล้วบางส่วน
ธรรมดา
คนไหนตื่นแล้วก็กินข้าวกินน้ำอาบน้ำอาบท่าพี่น้อง มันร้อนอากาศร้อนพี่น้อง
ไอ้จังว่าเลยก็ที่จะออกไปบ้านเนาะไม่รู้
บ่าวนัดก็กินข้าวอยู่กับอาจารย์นักดนตรีเพิ่งอิ่มพี่น้อง ต้มเครื่องในหมู แดนเซอร์บางส่วนกับปูสาดนอนยังประทันตื่นพี่น้อง อาจารย์นักดนตรีบางส่วนกับผูกเต้นแน่ ทีมเวทีจากชัยภูมิก็กำลังติดตั้งพี่น้อง นัดอยู่แผนก แอล อี ดี รอเวทีติดตั้งเสร็จนัดก็เอาจอขึ้นติดตั้งพี่น้องเฮ็ดหน้าที่แล้วยังยูทูบเบอร์
ยังเลยครับยังเลย
ช่องบ่าวบิว แอล อี ดี พี่น้อง อันนี้ก็ถ่ายซุปตาพี่น้อง ซุปตาหนุ่ย <laughs> คือจ่อยลงแท้
จ่อยลงก็กินเขาบ่ได้
เออ จากร้อยห้าก็สิเหลือประมาณแปดสิบ
แปดสิบ
เออ อ้าวคือแห้งเทรถนี่ แดนเซอร์บางส่วนก็ยังนอนครับ เวทีกำลังติดตั้งครับ อยู่ติดถนนเพชรเกษมพี่น้อง นี่ พุทธมณฑลสายสี่ สายออกสมุทรสาครตรงไปนครปฐมอยู่ติดซุ้มอันนี้พี่น้อง ถนนเพชรเกษม กินข้าวแล้วบ่เจ้ บ่าวตุ้ยพี่น้อง โอเคแล้วเรายกมือโอเคแล้ว เราง่วงนอนพี่น้องเราบ่ได้นอนเมื่อคืนนี้ก็ กว่าสิเก็บหานเสร็จ ดึก อ้าว โอ้นี่ด้านหลังอันนี้ด้านหน้าเนาะลืมไป กินข้าวแล้วบ่ เออ <coughs> สู้ไปเฮา เบานัดนั่งรถคันนี้พี่น้องเปผมผูกอยู่เทิงๆพุ่น นี่แหละพี่น้องชีวิตหมอลำเนี่ย ลานบักอย่างกว้างพี่น้อง ตีลังกาเต้นก็ได้พี่น้องโอ้ยมวน บ่าวเมฆก็รับ ต้มเครื่องในหมดแล้วดีนะไปกินทัน พอนี้เต็ม กินกาแฟบ่ มีน้ำร้อนบ่ นี่ พุทธมณฑลสายสี่ซ้ายออกสมุทรสาครตรงไปนครปฐม อ่า อยู่แถวแยกอ้อมน้อยแหละพี่น้อง บ่ถึงดอกบ่ถึงแยกอ้อมน้อยครับ วิ่งมาจากนครปฐม ถ้าวิ่งมาจากนครปฐมอยู่ซ้ายมือแต่ถ้าวิ่งมาจาก เดอะมอลล์บางแคจะอยู่ขวามือพี่น้อง ติดถนนเพชรเกษมเขตหนองแขม มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ๋ยมือนี่ เชิญเตยเชิญห่าวเชิญยาวเชิญฟ้อนเชิญมวนพี่น้องมือนี่ ร้านกว้างอีหลี คันเต็มนี้จุกคนได้ห่วย บ่แม่นลักสี่ห้าพันลักหมื่นพุ่นบอก แต่ว่าสถานที่จอดรถบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องมันติดถนนเพชรเกษมบ่มีที่จอดรถ คันพี่น้องเดินทางมาแนะนำดีที่สุดคือแท็กซี่ รถเมล์ หรือว่ามาคันนึงก็มาจัก ห้าคนสิบคนมาคันเดียวร่วมกันมาถ้าขับไผขับมันมาหาหม่องจอดยากพี่น้องมีหม่องจอดอยู่ฝั่งทางพุ่นเป็นลานกว้างแต่ว่าก็สิเสียค่าจอดเนี่ยแต่ว่าก็บ่เป็นหยังแต่ว่าลานกว้างอยู่พี่น้องฝั่งนู้นน่ะสิเสียค่าจอดรถนั่นล่ะ แดดฮ้อนพี่น้อง รถทีมงานเฮานี่ทั้งรถชุบรถรถชุดรถฉาก รถเครื่องเสียง ต่างๆนานารถปั่นไฟนะรถปั่นไฟพี่น้อง รวมๆแล้วก็ประมาณสิบกว่าคัน <coughs> สู้ๆพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวนัดเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำ มาม่วนมาซื่นนำกันเด้อพี่น้องเด้อมือเนี่ย สำหรับคลิปนี้ มหานัดขอฝากไว้เพียงเท่านี้ พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้มั่งให้มี ร่ำรวยเงินทองอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีโชคมีลาภ ร่ำรวยยั่งยืนตลอดปีตลอดไปบ่าวนัดสวัสดีครับ